ที่ตราดล่าสุดเองเนี่ยตรงโซนบ้านสามหลัง
ค่ะ ใช่ค่ะ
บอมไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ล่าสุดตราดเห็นบอกว่าเพจ Army Military Force เราได้เปิดฉากถล่มกองกำลังอารักขาฮุนเซน บี เอช คิว ไหนลองดูภาพสักนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะคือกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีอาไปซะแล้วเอาใหม่ที่อีกรอบหนึ่ง นี่ฮะ โดยใช้คำว่า กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดร่วมกับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินนะครับคุณผู้ชมฮะตรวจพบฝ่ายกัมพูชากำลังเพิ่มเติมกำลังทหารที่บ้านหนองรีใกล้กับบ้านสามหลังจังหวัดตราดเป็นหน่วยทหาร บี เอช คิว ที่เคลื่อนกำลังเข้ามามากพร้อมกับรถยนต์ประมาณ สามถึงสี่ คันมีลักษณะเข้าใจว่าน่าจะเป็นผู้บังคับบัญชาระดับสูงถูกไหมฮะ
ค่ะ
จึงประเมินว่าเป็นเป้าหมายทางทหารที่เข้าข่ายคุกคามความมั่นคงกองทัพเรือจึงประสานกองทัพอาประสานกองทัพอากาศใช้กำลังโจมตีเป้าหมายครับคุณผู้ชมฮะโดยเบื้องต้นก่อนที่หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจะใช้โดรนทิ้งระเบิดทำลายเป้าหมายทางทหารเสียหายทั้งหมดการทำลายเป้าหมายทางทหารครั้งนี้เพราะเป็นภัยต่อการคุกคามประเทศอันนี้คือล็อกเป้ารถ ขอคู่กันสองจอก็ได้ครับเอามาสองจอเอาตอนที่เห็นควันขึ้นมาด้วยกับที่กำลังสงสัยว่าน่าจะเป็น ในส่วนกับคลังอาวุธ ภาพที่เป็นวิดีโอเมื่อกี้นี้ที่คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมนี่อันนี้ใช่ไหมฮะ ที่ถูกล็อกเป้าทั้งหมดเนี่ยนะฮะ แล้วก็เบื้องต้นเองเนี่ยคุณผู้ชมครับ ขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้มีอีกมุมหนึ่งเมื่อเราล็อกเป้าสำเร็จโซนบ้านสามหลังเนี่ยกลับมาตรงนี้ฮะ ขอย้อนกลับไป ทีมงานเปิดภาพนิ่งก่อนรื้อบ้านบ้านสามหลังก่อนได้ไหมเพื่อให้ดูว่าเวลาเราพูดเนี่ยบางคนอาจจะไม่ได้ตามงงอะไรว่าบ้านสามหลังใช่ไหมบ้านสามหลังคือจุดที่เขมรเนี่ยเขาสร้างลุกล้ำแล้วเขาก็ขุดคูเรตเอาไว้
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็บอมบอมเพราะว่าเราให้เขาเก็บถอยออกไปเขาไม่ถอยจนกระทั่งล่าสุดอามีภาพคือก่อนบอมเนี่ยรื้อถอน
ค่ะ
และปรากฏเขาก็ไม่ออกถูกไหมเม
ใช่ค่ะ
จนในที่สุดเมื่อไม่ออกอ่ะมันก็ต้องจัดการตามระบบตามวิธีของเราหลังจากนั้นรู้สึกว่าน่าจะเป็นช่วงสิบสี่ธันวาใช่ไหม
ค่ะ
สิบสี่ธันวาที่เราก็เลยต้องตัดสินใจตอนเจ็ดโมงเช้าหรือเปล่าเม
ใช่ เจ็ดโมงยี่สิบ ค่ะ ที่ทางด้านของกองทัพเรือนะคะ ได้มีการ ดำเนินการที่พื้นที่บ้านสามหลังตรงนี้บ้านหนองรี และควบคุมยึดพื้นที่ได้ และขับไล่กองกำลังของกัมพูชาออกจากพื้นที่ได้ทั้งหมด ซึ่งจริงๆ
นี่
สิบสี่ ธันวาตอนนั้นปักธงชาติไปในพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่หลังจากนั้นก็มีการปะทะกันอยู่เป็นระยะค่ะจนกระทั่งวันนี้นะคะ เราสามารถที่จะไปบอมในพื้นที่แล้วก็เอาโดรนทิ้งระเบิดนะคะ และสามารถปักธงไทยได้อีกครั้งหนึ่งด้วย
คือจริงๆมันจะมีภาพทิ้งระเบิดด้วยก่อนหน้านี้
อืม
ก็คือแหลกลานไปเป็นที่เรียบร้อยเพราะให้มาเก็บกู้แล้วไม่เก็บเนี่ยนะฮะอ้าวภาพวันนี้เลยของใหม่ครับวันนี้เราจะเข้าไปปักธงแล้วโดยวันนี้เองมีภาพเผยแพร่ออกมาเปิดขึ้นมาเต็มจอเลยฮะโดยเพจ
ค่ะ
Army Military Force บอกว่านาวิกโยธินไทยได้อัญเชิญธงราชนาวีไทยขึ้นสู่ยอดเสานี่ ควันยังมีอยู่เลย
อืม
ขี้เถ้ายังปลิวอยู่เลยฮะ โอ้เกียร์หมดเลย อาบาออก ชมครับพลเรือตรีปารัตน์รัตนชัยพันธ์ท่านโฆษกกองทัพเรือยืนยันนะครับบ่ายวันนี้กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดโดยเฉพาะหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดได้ดำเนินการขับไล่กองกำลังฝ่ายตรงข้ามออกจากบ้านหนองรีตามปฏิบัติการก็คือตราดปราบปรปักษ์ร่วมกับกองทัพอากาศก่อนหน้านี้ยึดบ้านได้เรียบร้อยและวันนี้กวาดออกทั้งหมดเนี่ยนะฮะเห็นบอกว่าทั้งหมดนี้เป็นไปตามภารกิจในการรักษาอธิปไตยและความมั่นคงของชาตินี่ฮะ โดยล่าสุดเนี่ยเอาจริงคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าขนาดทหารกองทัพเรือใช่ไหมเขาเข้าไปกวาดออกหมด คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าวันนี้ตอนบ่าย เห็นบอกว่ายังไม่ยอมนะ มีเสียงปืนมาอีกแถวแถวหนองรีแผ่นฟิล์มอยู่ในพื้นที่ตรงจุดนี้ใช่ไหมแล้วก็มีปืนเล็กดังมาอีกตอนประมาณบ่ายสองโมงครึ่งอ่ะเปิดภาพขึ้นมาเลยฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก่อนที่จะเข้าตีแตกใช่ไหมเมย์แล้วเข้ายึดก็ยังคงแสดงว่าก่อนจะยึดก็คงยังไม่ยอมแพ้ล่าสุดเนี่ยแผ่นฟิล์มอยู่ที่ตราดพอดีเมย์คืนนี้มีปรากฏการณ์อะไรขึ้นนะ
ค่ะใช่ค่ะ คืนนี้ค่ะก็มีทางด้านของเอ่อบรรยากาศที่จังหวัดตราดนะคะหลังจากทหารยึดพื้นที่ที่บ้านสามหลังได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ปรากฏว่าชาวบ้านชื่นมื่นเปิดเสียงตามสายมีการเปิดเพลงเรียกขวัญกำลังใจแล้วก็ให้เฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะขณะนี้ทางทีมข่าวยังคงเกาะติดสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดตราดแม้ว่าวันนี้จะยังคงมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องได้ยินเสียงปืนดังขึ้นเป็นระยะแต่อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าจะมีวี่แววในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะหลังจากที่ทางด้านของเจ้าหน้าที่ทหารไทยสามารถเข้ายึดพื้นที่หมู่บ้านสามหลังได้แล้วอีกทั้งได้มีการทำลายฝั่งกัมพูชาจนสิ้นสภาพ ในขณะที่บรรยากาศหมู่บ้านอยู่ในความเงียบงันกินเวลานานหลายวันคืนนี้เป็นคืนแรกที่มีการเปิดเพลงตามเสียงตามสายเพื่อเฉลิมฉลองและมีการเรียกขวัญกำลังใจให้กับชาวบ้านและทหารทุกนายหลังจากที่เราสามารถยึดพื้นที่หมู่บ้านสามหลังได้แล้วลองไปฟังเสียงกันค่ะ อย่างไรก็ตามแม้ว่าตอนนี้สถานการณ์ในพื้นที่จะเริ่มดีขึ้นแต่ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังและตรึงกำลังอย่างต่อเนื่องโดยทางด้านของผู้นำและเจ้าหน้าที่ชรบหมู่บ้านยังคงต้องทำหน้าที่ตรวจตราตามปกติโดยทางทีมข่าวได้พูดคุยกับนายสิริชัยถนอมเกียรติสารวัตรกำนันเปิดเผยกับทางทีมข่าวว่าวันนี้แม้ว่าจะมีข่าวดีจากทางด้านของเจ้าหน้าที่ทหารแต่เราก็ยังไม่สามารถนิ่งนอนใจได้ก็ยังคงต้องมีการตรึงกำลังและออกลาดตระเวนตามจุดต่างๆอีกทั้งยังมีการตั้งด่านเพื่อตรวจตราคนแปลกหน้าที่จะเดินทางเข้าออกหมู่บ้านเพื่อความไม่ประมาทเช่นเดิมค่ะเราไปฟังเสียงกันค่ะ
ยังยังไม่มีหนังสือจากทางการที่ว่าจะให้ชาวบ้านหรือ ที่ออกไปข้างนอกกลับมาในในหมู่บ้านนะครับ อ๋อยังไม่มีครับยังไม่มีเพราะว่าเขายังไม่ประกาศเข้าก็ยังไม่ให้เข้าใช่ใช่ครับเราก็คุมเข้มอยู่เหมือนเดิมแล้วก็เฝ้าระวังตรวจตาในหมู่บ้านเหมือนเดิมก็คือวันนี้เสียงปืนมันห่างนะฮะไม่ไม่ค่อยมีแต่ว่ายังไม่รู้ข้างข้างของของทหารเขาแนวหน้าเขาเขามีความเคลื่อนไหวยังไงเราเราไม่ทราบครับใช่ครับต้องรอประกาศจากทางทางการว่า ปิดศูนย์อพยพหรือยังให้ชาวบ้านเข้าพื้นที่ได้อะไรอย่างนี้ถามถามถามครับถามถามทุกคนอยู่แล้วอยากกลับส่งไลน์มาถามมั่งอะไรมั่งก็อยากกลับใครก็อยากกลับทุกคนแหละครับเขาเป็นห่วงบ้านของเขาแล้วครับสวนด้วยเพราะช่วงนี้ทุเรียนบานดอกบานต้องรดน้ำไม่มีครับเพราะว่า เหมือนตอน ตอนที่ก่อนหน้านี้เราเราเราจะฝาดล้าง ชาวเขมรอยู่แล้วนะเราก็เราก็ห้ามเข้า ตอนนี้เขมรก็เหมือนว่าในในตำบลชำระของเราไม่มีเขมรนะ
แม้ว่าสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดตราดตอนนี้จะเริ่มคลี่คลายลงบ้างแล้วหลังจากที่ทางด้านของเจ้าหน้าที่ทหารไทยสามารถเข้ายึดพื้นที่ริมชายแดนจังหวัดตราดได้เรียบร้อยแล้วค่ะแต่อย่างไรก็ตามทางด้านของเจ้าหน้าที่ยังคงต้องตรึงกำลังและเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องค่ะเพื่อความไม่ประมาทและนี่คือสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่จังหวัดตราดหากมีสถานการณ์เพิ่มเติมอย่างไรทางทีมข่าวจะรายงานให้ทราบอีกครั้งค่ะ